สถานีวิทยุเสียงสันติ ติดต่อคณะผู้จัดทำรายการ โทรศัพท์ 0819153786 ต่อไปนี้เสนอรายการ บทความพิเศษโดยอาจารย์มุบาร็อก มะมา
بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم اللهم صل على محمد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ขอความรักความเมตตาความกรุณาปราณีจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา พึงประสบแด่พี่น้องผู้ศรัทธา ที่กำลังรับชมและรับฟังรายการทุกท่าน ชุกรขอบคุณต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับที่วันนี้พระองค์นั้นได้ ให้เรานั้นมีชีวิต มีลมหายใจสามารถที่จะ ประกอบคุณงามความดีทำอามานอิบาดะห์ต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ ขอบคุณต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับอีกครั้งหนึ่งที่พระองค์นั้นได้ ให้โอกาสเรามารับฟัง ในเรื่องราวของศาสนา ทำความเข้าใจในเรื่องราวของศาสนานะครับเพื่อ นำเอาสิ่งต่างๆเหล่านี้ที่เราได้รับฟังได้เรียนรู้ได้ทบทวนเนี่ย สู่การปฏิบัตินะครับนำสู่การปฏิบัติถึงแม้ว่าเรานั้นรับฟังในวันนี้แล้วการปฏิบัติของเรานั้นอาจจะยังทำไม่ได้ทั้งหมด แต่สิ่งที่สำคัญก็คือการเริ่มที่จะปฏิบัติ นะครับอย่างที่ผมเคยบอกไปก่อนหน้านี้นะครับว่าให้เราตั้งใจ นะครับเริ่มทำในสิ่งที่เราได้เรียนรู้ ในเรื่องราวของศาสนาเนี่ย เริ่มทำทีละนิด นะครับทีละ1 2 3นะครับเราอาจจะเรียนรู้เรียนฟัง นะครับมา10อย่าง แต่เรา อาจจะยังไม่สามารถทำได้ครบ10อย่าง ไม่เป็นไร เริ่มจาก1 2 3 4นะครับวันนี้เพิ่ม1อีกวันหนึ่งเพิ่มเป็น2เป็น3เป็น4เป็น5อินชาอัลลอฮ์สักวันหนึ่งนะครับเราจะได้ปฏิบัติครบทั้ง10อย่าง นะดังนั้นเนี่ยวันนี้นะครับให้ จะทำให้การเรียนของเรานะครับมีเกิดประโยชน์ มากยิ่งขึ้น ไม่ใช่แค่เรียนอย่างเดียวนะครับคือเรียนแล้วนำสู่การปฏิบัติ ซึ่งหัวข้อที่ เราพูดคุยกันก่อนหน้านี้และจะพูดคุยกันในวันนี้ก็คือเกี่ยวข้องกับ ตัวบทดุอา นะครับหรือคำว่าอัดดุอา ที่หมายถึงการวิงวอน คำกล่าว นะครับการขอต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา นะครับในช่วงเวลาต่างๆคำกล่าวที่มาจากแบบอย่างของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม นะครับ ซึ่งครั้งที่แล้วนะครับเราได้พูดถึงในเรื่องของการ ปลอบใจนะครับหรือคำว่าตะซียะห์ ที่เราเน้นในเรื่องของผู้ที่เสียชีวิต นะครับแต่อย่างไรก็ตามเนี่ยคำว่าตะซียะห์การปลอบใจนั้นเนี่ย มันไม่ได้แค่เฉพาะสำหรับคนญาติผู้เสียชีวิตเท่านั้น การตะซียะห์นะครับสามารถทำได้กับทุกคนนะครับที่ ประสบพบเจอกับมุซีบะห์ ภัยพิบัติการสูญเสียนะ สิ่งเลวร้ายเกิดขึ้นในชีวิตและเขารู้สึกเสียใจเนี่ย คนที่รู้คนที่ทราบข่าวเนี่ยสามารถที่จะไปพูดคุยสามารถที่จะไปปลอบใจนะครับสร้างความสบายใจให้เกิดขึ้นนะครับด้วยกับคำพูดของคนรอบข้างนี่แหละครับคือการตะซียะห์ ที่นะครับในอัลกุรอานบอกนะครับวะตะอาวะนูอะลัลบิรริวัตตักวา พวกท่านทั้งหลายจงช่วยเหลือกันในเรื่องของการ ในสิ่งดีงาม การทำความดีวัตตักวาและการยำเกรงเนี่ย คำว่าตะซียะห์ถูกรวมการปลอบใจปลอบโยน ถูกรวมอยู่ในตรงนี้ด้วย นะครับและในหะดีษของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกนะครับว่าวัลลอฮุฟีเอานิลอับดีมากานัลอับดุฟีเอานิอะคีฮิ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะยังคงช่วยเหลือบ่าวคนหนึ่งนะครับตราบใดที่ว่าบ่าวคนนั้นได้ช่วยเหลือพี่น้องของเขาคนรู้จักของเขา นะครับหมายความว่าเราช่วยเหลือเราปลอบใจเรากล่าวคำ ปลอบโยนให้สร้างความสบายใจเกิดขึ้นเนี่ย มันก็คือการช่วยเหลือ ดังนั้นแน่นอนแหละครับอัลลอฮฺตะอาลาก็จะทรงช่วยเหลือเรา นะดังนั้นก็อยากจะ ให้พวกเรานะครับเห็นถึงความสำคัญนะครับสำหรับคำว่าอัตตะเซีย ทีนี้เนี่ยนะครับเมื่อเรา ย้อนไปดูนะครับใน เรื่องราวของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะครับได้ บอกถึง คุณค่าหรือเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นให้เราได้เรียนรู้กันเนี่ย นะครับที่เกี่ยวข้องกับการหรือคำกล่าวปลอบโยนของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยท่านทำไว้อย่างไร นะครับมีเรื่องราวหนึ่งนะครับได้ถูกบันทึกไว้ในหะดีษนะครับบันทึก ในหะดีษนะครับโดยเป็นหะดีษที่รายงานจากอันมุอาวิยะห์บนิกุรตบนิอียาสอันอบีฮิ นะครับ รายงานจากท่านมุอาวิยะห์นะครับมุอาวิยะห์บิลกุรเราะห์นะครับและท่านได้รายงานจากพ่อของเขาก็คือท่านกุรเราะห์บินอียาสนะ ท่านได้กล่าวว่าอันนันนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมฟะกอดบะอดอัศฮาบิฮิฟะซะอะละอันฮุ ครั้งหนึ่งท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยได้ เขาเรียกว่าถามถึงชายคนหนึ่งซอฮาบะห์คนหนึ่งที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั้นเนี่ยไม่เห็นเขา นะโดยปกติแล้วจะเห็นนะครับแต่ วันนี้ในช่วงนี้เนี่ยไม่เห็นเขาเลย ฟะกอลู บรรดาซอฮาบะห์ที่อยู่ณที่แห่งนั้นเนี่ยก็ได้กล่าวกับท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมว่ายารอซูลุลลอฮ์บุนัยยุฮุลลซีรออัยตะฮูฮะลัก ยารอซูลุลลอฮ์ ชายคนที่ท่านถามหาเนี่ยลูกชายของเขา ได้เสียชีวิตลง ดังนั้นเนี่ยท่านจึงไม่เห็นเขานะครับฟะลากียะฮุนนบียุศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม พอท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมทราบข่าวว่า ซอฮาบะห์ของท่านนะครับชายคนนี้เนี่ย ได้สูญเสียลูกชาย นะครับท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมไปหาชายคนนั้น พอทราบข่าวรู้ข่าวปุ๊บท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมไปหา ฟะลากียะฮุนนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมฟะซะอะละฮูอันบุนัยยิฮิฟะอัคบะเราะฮูบิอันนะฮูฮะลัก พอท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมไปหานะครับแล้วก็ได้ถามข่าวว่าเป็นอย่างไรอะไรอย่างไรนะครับชายคนนี้ก็ได้บอกกับท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะครับว่า ลูกชาย เสียชีวิตแล้ว ลูกชายของเขานั้นเสียชีวิตแล้วฟะอัซซาฮูอะลัยฮิ ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมปลอบใจ นะครับทำการปลอบใจปลอบโยน คือกล่าวคำพูดนะครับ สร้างความสบายใจ นะครับรู้สึกดีให้เกิดขึ้นกับ ชายคนนั้น หลังจากนั้นท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็ได้กล่าวต่อ นะครับกล่าวต่อไปว่ายาฟูลาน อา ยุมากานะอะฮับบะอิลัยก ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมถามชายคนนั้น นะ ว่า มีสองสิ่งด้วยกัน นะ สิ่งไหนเป็นสิ่งที่ ท่านรักมากที่สุดหรือชอบมากที่สุด นะครับอย่างแรก อันตะมัตตะอะบิฮิ อุมุรอกะ อย่างแรกคือ ท่าน ต้องการให้ ลูกชายของท่านนั้นเนี่ยมีชีวิตอยู่ และใช้ชีวิตร่วมอยู่กับท่านเนี่ย เอาไหมอย่างที่หนึ่ง เอาหรืออย่างที่สอง ลาตะตีกอดันบาบันมินอับวาบิลญันนะอิลลาวะญัตตะฮูกอดซะบะกะกะอิลัยกะยัฟตะฮูลัก หรืออย่างที่สอง ท่านต้องการหรือท่านต้องการอย่างที่สองคือ ในวันกิยามะห์ นะครับ ในวันกิยามะห์ เมื่อท่านได้เข้าสวรรค์เมื่อท่านได้ไปยืนที่หน้าประตูสวรรค์ นะครับและท่านต้องการที่จะเปิดประตูเข้าไปในสวนสวรรค์ โดยทุกๆประตูที่ท่านต้องการจะเข้าไปเนี่ย ท่านจะเจอลูกชายของท่านรอท่านอยู่ กอดซาบะกอกะอิลัยฮิ ลูกชายของท่านนั้นเนี่ยไปรอท่านแล้ว ยัฟตะฮูฮูลัก เป็นผู้เปิดประตูต้อนรับท่าน สองอย่างนี้ท่านเลือกอันไหน ท่านรักอันไหน อยากให้เขามีชีวิตอยู่หรือ ให้เขาไปรอท่านที่ ประตูบานไหนก็ได้ ของสวนสวรรค์ท่านเลือกอะไร กอละยานบียัลลอฮ์บัลยัสบิกุนีอิลัลญันนะฮ์ฟะยัฟตะฮูฮาลีละฮุวะอะฮับบุอิลัยยะ ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้ท่านพี่น้องดูนะครับเป็นคำปลอบโยนที่ เขาเรียกว่า มีคุณค่าลึกซึ้ง นะ ว่าลูกชายของท่านเนี่ยไปรอแล้ว ให้เลือกระหว่างสองอย่างแน่นอนแหละครับชายคนนี้ตอบโอ้นบีของอัลลอฮ์ ฉันต้องการให้เขานำหน้าฉันไป ให้เขานำฉันไปก่อนที่สวนสวรรค์แล้วรอเปิดประตูให้กับฉัน ฉันอยากได้แบบนี้มากกว่านะครับท่านพี่น้องถ้าเรา ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกก็ล่ะฟาซาลิกะละกะ ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกสั้นๆเลยครับ ว่านั่นแหละสิ่งนั้นสิ่งที่ท่านเลือกนั่น จะเป็นของท่านมันจะเกิดกับท่านเป็นข้อยืนยันนะครับว่าชายคนนี้เกิดขึ้นชายคนนี้สูญเสียลูกชายแต่ลูกชายของเขานั้น จะรอเขาที่สวนสวรรค์ เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแล้ว บ่งบอกนะครับว่าท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ย ได้ทำการปลอบใจปลอบโยน สร้างความสบายใจให้เกิดขึ้นในหัวใจเนี่ยของชายคนนี้เนี่ยด้วยกับ คำพูดที่ นะเขาเรียกว่าสิ่งที่ล้ำค่าที่สุดก็คือสวนสวรรค์ นะครับ ดังนั้นในเมื่อเราฟังนะเราจะเห็นว่าท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั้นเนี่ย ใช้คำพูดทำการตะเซียะห์นะครับซอฮาบะห์ที่สูญเสียลูกชายเนี่ย นะด้วยคำพูดที่ล้ำค่าที่เขาเรียกว่าทำให้เกิดความสบายใจอย่างมาก นะแน่นอนแหละครับเมื่อ ชายคนนี้ได้ฟังอย่างนั้นแล้วเนี่ย ความสบายใจเกิดขึ้นแน่นอน ดังนั้นเนี่ยวันนี้นะครับถ้า เราไปพบไปเจอนะผู้ที่ สูญเสียญาติใกล้ชิดหรือคนที่รู้จักเนี่ย นะแล้วเขารู้สึกเสียใจเศร้าโศกแน่นอนแหละครับมีความเศร้าโศกร้องไห้เสียใจ แต่วันนี้ถ้าเราได้กล่าวคำพูดบางอย่างออกไป นะกล่าวพูดถึงความดีงาม นะของคนคนนั้นคนที่เสียชีวิตแล้วก็สร้างความ เขาเรียกว่าสบายใจให้เกิดขึ้นเนี่ยด้วยกับคำพูดใดก็แล้วแต่นะครับของแต่ละคนอาจจะแตกต่างกันออกไป นะ แน่นอนแหละครับพอรู้ถ้าได้ยินคำพูดได้ฟังคำพูดของคนรอบข้างแล้วเนี่ย ความรู้สึกดีก็จะเกิดขึ้น ความสบายใจก็จะเกิดขึ้นและเขาก็จะเดินหน้าต่อ หมายถึงใช้ชีวิต ด้วยกับ เขาเรียกว่า ความรู้สึกดีขึ้น นะไม่จมปลักอยู่กับสิ่งที่สูญเสียหรือร้องไห้ฟูมฟาย ด้วยกับคำพูดของเรา นะนี่แหละครับบ่งบอกถึงคำว่าตะซียะห์ ที่ จากเหตุการณ์ของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม อีกหะดีษหนึ่งนะครับได้ บอกนะครับได้เล่าให้เราฟังนะครับว่า รายงานจากท่านอุซามะห์บินซัยด์รอฎิยัลลอฮุอันฮุมากอละอัรซลัตอิฮดาบะนาตินนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมอิลัยฮิตะดอูฮุวะตุคบิรุฮุอันนะศอบียันละฮาเอาอิบนัลฟิลเมาติ ลูกสาวนะครับของท่านนบีท่านอุซามะห์บินซัยด์เนี่ยได้เล่าเหตุการณ์ได้เกิดขึ้นนะครับว่า ได้ ลูกสาวของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมคนหนึ่งเนี่ย ได้ส่งคนไปเรียกท่านอุซามะห์บินซัยด์ นะแต่อูฮูได้ไปเรียกแล้วก็ไปบอกข่าวว่า เธอนั้นเนี่ยได้สูญเสียลูกของเธอ ก็คือลูกเสียชีวิต ฟะกอละลิรรอซูล ท่านอุซามะห์บินซัยด์ได้กล่าวกับ คนที่มาตามเนี่ย นะครับบอกว่า อิรญิอิลัยฮา ได้กล่าวกับคนที่มาเรียกมาตามมาบอกข่าวเนี่ยนะครับ บอกว่า ท่านจงกลับไปหานาง นะไปหานางฟะอัคบิรฮาและจงบอกนางว่า อันนะลิลลาฮิตะอาลามาอะคอซะวะละฮูมาอะตอ แท้จริง นะครับสำหรับอัลลอฮ์นั้นนะครับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นทรงเป็นเจ้าของนะครับในสิ่งที่พระองค์นั้น มาอะคอซะ ได้ เอามา วะละฮูมาอะตอและสิ่งใดที่ท่านได้พระองค์ได้ให้ไปนั้นเนี่ย ก็ยังคงเป็นของพระองค์นะ วะกุลลุชัยอินอินดะฮูบิอัจลิมมุซัมมา และทุกสิ่งณที่อัลลอฮฺตะอาลานั้นมีช่วงระยะเวลากำหนดไว้ชัดเจน ฟามุรฮา คำพูดของท่านอุซามะห์บินซัยด์ นะครับท่านอุซามะห์บินซัยด์ฟามุรฮา เธอ ท่านจงบอกกับ นางว่า ฟัลตัสบิรวัลตะฮตัซิบ นางจงอดทน และหวังผลตอบแทน รางวัลจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา นี่เป็น คำพูดนะครับของซอฮาบะห์ เมื่อรู้ข่าว ว่า ลูกสาวของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยได้สูญเสียลูก เป็นคำกล่าวตะซียะห์ ปลอบใจ นะครับปลอบใจ อันนะลิลลาฮิตะอาลามาอาคอซะ หมายถึงอันนัลอาลามะกุลละฮูมิลกุลลิลลาห์ ทุกอย่าง โลกดุนยาทั้งหมดทุกสิ่ง อยู่ในการ ปกครองอำนาจอัลลอฮฺตะอาลานั้นเป็นเจ้าของ ฟาลัมยะคุซมาฮุวะละกุม นะสิ่งใดที่พระองค์นั้นเอาคืนไป นะครับ ฟาลัมยะคุซมาฮุวะละกุม พระองค์ก็เอาในสิ่งที่เป็นของพระองค์คืน บัลอาคอซะมาฮุวะละฮูอินดะกุมฟีมะนัลอาริยะห์ สิ่งที่พวกเราคิดว่าเป็นของพวกเราณที่อัลเลาะห์ตะอาลานั้นเนี่ยเปรียบเสมือนว่า อัลเลาะห์ตะอาลาให้เรายืม ฝากเขาเรียกว่ายืมฝากเอาไว้ นะเป็น ฝากไว้ก่อนแต่ที่จริงแล้วเนี่ยเจ้าของ ที่แท้จริงก็คืออัลเลาะห์ตะอาลา เพียงแต่ว่าเราคิดว่ามันคือของเรา นะครับดังนั้นเนี่ยลิลลาฮิมาอาคอซะสิ่งที่พระองค์เอาคืน นั่นคือของอัลเลาะห์ตะอาลา วะลาฮูมาอะตอ และสิ่งที่พระองค์นั้นได้ให้ ก็คือของพระองค์ไออันนามาวะฮะบะฮูละกุมไลซะคอริจันอันมิลกิฮิ สิ่งไหนที่อัลเลาะห์ตะอาลาประทานให้กับพวกท่านนะครับภายนอกอาจจะดูเหมือนเป็นของเรา แต่ที่จริงแล้วไลซะคอริจันอันมิลกิฮิ ก็ยังคงเป็นของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาบัลฮุวะละฮูซุบฮานะฮูยัฟอะลุฟีฮิมายะชา ทุกสิ่งทุกอย่างเป็นของอัลลอฮ์ตะอาลาพระองค์จะทรงทำอย่างไรก็ได้กับสิ่งที่พระองค์นั้นเป็นเจ้าของ วะกุลลุชัยอินอินดะฮูบิอัจลิมมุซัมมา ทุกสิ่งที่อัลลอฮ์ตะอาลาได้ประทานให้กับพวกเรา นะครับ ที่เราคิดว่าเป็นของเราแต่แท้จริงมันคือของอัลลอฮ์ตะอาลานั้นเนี่ยอัลลอฮ์ตะอาลากำหนดช่วงเวลาเอาไว้ นะครับให้เรามาโดยมีระยะเวลากำหนด ว่า ท่านได้เท่านี้เมื่อครบอาญัลเมื่อครบระยะเวลาที่ถูกกำหนดไว้แล้วอัลลอฮ์ตะอาลาเอาของพระองค์คืน นะครับเอาคืน นะครับเอาพระองค์คืนฟาลาตะจซิอู ดังนั้นเนี่ยพวกเราอย่าได้ตื่นตระหนกตกใจหรือวิตกกังวลหรืออย่าได้ฟูมฟาย นะทำไมฉันสูญเสียนี่ทำไมฉันสูญเสียนั่น นะโดยที่ไม่คิดนะครับว่ามันคือของอัลลอฮ์ตะอาลา ฟะอินนะมันกอบดอฮูกอดินกอฎออะญะลุฮุลมุซัมมา ดังนั้นเมื่อเราพูดถึงผู้ที่เสียชีวิตไปแล้ว นั่นหมายความว่า อาญัลระยะเวลาของเขานั้นหมดลงแล้ว และแน่นอนเมื่ออาญัลระยะเวลากำหนดอัลลอฮ์ตะอาลาเอาคืน อัลลอฮ์ตะอาลาเอาคืน นะครับดังนั้นนะครับนี่เป็นที่ผมเล่าเรื่องราวในส่วนตรงนี้ก็คือให้เห็นนะครับว่าท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้ ทำการตะซียะห์และบรรดาซอฮาบะห์นะครับก็ทำการตะซียะห์เมื่อรู้ข่าวว่าคนหนึ่งเสียชีวิตนะแล้วกล่าวคำปลอบโยนที่แน่นอนแล้วครับแค่เราฟัง นะเรายังรู้สึกดี นะครับดังนั้นเนี่ยถ้าหากว่า เราได้นำไปพูดหรือนำไปกล่าวกับคนที่เขาสูญเสียจริงๆเนี่ยแน่นอนแหละครับหวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะเกิดความสบายใจเกิดขึ้นในตัวของเขา นะครับสิ่งนี้นะครับก็อยากจะฝากไว้เป็น สิ่งเรื่องราวนะครับเป็นเรื่องราวการเรียนรู้ให้กับพวกเราทุกคนนะครับและหวังเป็นอย่างยิ่งว่าเราจะนำเอาสิ่งต่างๆเหล่านี้สู่การปฏิบัตินะครับสู่การปฏิบัตินำเอาเรื่องราวในอดีตหะดีษของท่านนบีประวัติศาสตร์ต่างๆเนี่ยนำสู่การปฏิบัติเป็นข้อคิดในการปฏิบัติของเรา นะครับดังนั้นพี่น้องฝากพี่น้องได้ติดตามนะครับในครั้งต่อๆไปว่าจะมีเรื่องราวใดหรือตัวบทดุอาใดให้เรานั้นได้ปฏิบัติและกล่าวกันโดยมาจากแบบอย่างของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ฝากพี่น้องได้ติดตามรับชมและรับฟังได้นะครับวะบิลลาฮิตเตาฟีกวัลฮิดายะห์อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
ที่จบไปแล้วเป็นอาจารย์มุบาร็อก มะมา ผลิตรายการโดยสถานีเสียงสันติ คลื่นความรู้สู่ผู้ศรัทธา สถานีความรู้ข่าวสารบริการสาธารณะ รับชมรายการย้อนหลังได้ที่ YouTube ค้นหาชื่อมุสลิมออนแอร์